สวัสดีค่ะ ชาว YouTube ทุกท่านนะคะ และ Facebook ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ คลิปนี้คลิปดีๆ มีประโยชน์มีสาระเล็กน้อยนะคะ หวังว่าท่านจะนำไปใช้ประโยชน์ได้สูงสุดนะคะ นี่เรามีสรรพคุณของมะกรูดมาทำนะคะ เป็นแนวทางนะคะ เผื่อใครที่งบน้อยนะคะ ไม่มีงบเยอะหายากนะคะ ในทุกวันนี้เงินทองก็หายากนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปค้าขายอะไรนะคะ ตอนนี้ <coughs> นะตอนนี้นะคะ เกิดวิกฤตใหญ่แล้ว เราก็ต้องหาตัวช่วยนะคะสำหรับท่านที่ไม่สบายนะคะ รู้สึกไม่สบายปวดหัวเป็นไข้ตัวร้อนนะคะ เล็กๆน้อยๆที่ยังไม่อยากไปหาหมอไม่อยากจะไปพบหมอตอนนี้ ก็คือการเดินทางไปไหนมาไหนของเราลำบากนะคะ ก็บอกได้คำเดียวเลยนะคะ ทุกท่านก็คงจะทราบดีนะคะ ว่าลำบากขนาดไหนเดินทางไปหาหมอนะคะ อันนี้เราก็มีสูตรดีๆมาฝากอยู่นะคะ สูตรสำหรับผู้ที่ <coughs> รู้สึกคัดจมูกไอเป็นไข้นะคะเล็กๆน้อยๆเบื้องต้นนะคะ หลังจากที่ทานสมุนไพรหรือทานยาอะไรที่ท่านมีนะคะ ยาแก้ปวดแก้ไข้ก็ว่าไป ก็ยังไม่ดีขึ้นนะคะ สถานการณ์ก็ช่วงนี้ด้วยนะคะ อ่า แล้วก็เลยมาแนะนำสูตรนะคะ สูตรนี้ง่ายๆนะคะ มะกรูดสามลูกนะคะ ที่เห็นอยู่นี้ มะกรูด มะกรูดนี่ก็หาได้ตามหมู่บ้านตามร้านค้าทั่วไปนะคะ ช่วงนี้จะมีมะกรูดเยอะนะคะ ลูกมะกรูดเยอะอยู่ เราก็สรรหามาได้นะคะ คนที่งบน้อยถูกใจนะคะ อันนี้น้ำส้มนะคะ มีสองอย่างแค่นั้นแหละค่ะ ยาดีนะคะ เมื่อเราได้มะกรูดมาสามลูกแล้วนะคะ เราก็มาฝานนะคะ ฝานเปลือก อันนี้คือที่เราไม่ได้ใช้นะคะ เราฝานเปลือกผิวนอกออกไปแล้วนะคะ ฝานให้ดูแล้วนะคะ สามใบ สาม สามผล ใช้ประมาณสามผลนะคะ ไม่ต้องใช้มาก เพราะว่าครอบครัวเล็กๆเรานะคะ หรืออยู่คนเดียวเงี้ย ก็ทำทีละน้อยนะคะ คือทำเอ่อถ้าคนเดียวนะคะ ทำผลเดียวก็ได้นะคะ ฝานเอาผลเดียวเอาลูกเดียวนะคะ ไปแช่ค่ะเอ่อวิธีที่อ่าสองนะคะ ก็นำน้ำส้มนะคะ น้ำส้มที่อยู่ในขวดนี้มาเทนะคะ หลังจากที่เราฝานเอาเปลือกแล้วนะคะเดี๋ยวให้ดูชัดๆ ก็มาเทนะคะ เทลงแช่นะคะ เอาน้ำส้มมาแช่นะคะ เปลือกมะกรูดนะคะ แช่ไว้นานเท่าไหร่ ประมาณสองชั่วโมงนะคะ พวกน้ำมันหอมระเหยต่างๆก็จะละลายออกมานะคะ เมื่อละลายออกมาแล้ว ก็ให้นำน้ำนี้นะคะไปสูดดมนะคะ สูดดม ก็เหมือนกับเราดมยาหม่องดมยาดมนะคะ นำไปสูดดมอยู่เรื่อยๆนะคะ จะแก้บรรเทาอาการ เจ็บคอ คัดจมูกทำให้จมูกโล่งได้นะคะ ค่ะอันนี้ก็เป็นเคล็ดลับดีๆนะคะอย่างที่สามก็คือเคล็ดลับที่สามนะคะ เคล็ดลับที่สามนี้สำคัญนะคะสำหรับคนที่ขาดแคลนแอลกอฮอล์อยู่ในขณะนี้นะคะอันนี้เป็นตัวเลือกตัวช่วยที่ดีนะคะ นำน้ำที่เราแช่ไว้สองชั่วโมงนี้นะคะไปเทนะคะเทใส่ขวดสเปรย์ไว้ส่วนเปลือกนี้ก็ใช้ได้อยู่นะคะหากเขายังไม่หมดฤทธิ์ ยังยังไม่หมดฤทธิ์ยังไม่หมดกลิ่นของมะกรูดนะคะเราก็ยังสามารถเอาน้ำส้มมาใส่ใหม่แช่ใหม่ได้นะคะแช่จนกว่าเขาจะหมดเอ่อหมดกลิ่นมะกรูดนะคะเราถึงจะทิ้งแล้วก็เอาลูกใหม่มาทำนะคะเราจะเวียนทำแบบนี้เรื่อยๆนะคะทำแบบใหม่ๆสดๆมาดมทุกวันมาทำทุกวันนะคะ ส่วนสเปรย์ที่ว่านี่ก็เทใส่ขวดสเปรย์แล้วก็ฉีดนะคะ พกไปไหนมาไหนติดตัวได้นะคะสเปรย์ขวดเล็กๆมาเทใส่ แล้วก็ฉีดไว้ ฉีดทำความสะอาดมือเรานะคะ คือใช้เหมือนแอลกอฮอล์ทุกอย่างนะคะ หรือจะฉีดไว้พ่นรอบๆห้องรอบๆบ้านรอบๆที่อยู่อาศัยของเรานะคะป้องกันเชื้อโรคเชื้อรานะคะเชื้อราเชื้อโรคต่างๆก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคต่างๆได้หมดนะคะไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคเชื้อราชนิดไหน ก็ขอให้เรารักษาสุขภาพตัวเองไว้นะคะนี่ก็เป็นเคล็ดลับที่นำมาฝากนะคะหวังว่าทุกท่านจะนำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างสูงสุดนะคะ ขอบคุณนะคะที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สวัสดีค่ะ